มื้อนี้ข่อยลองมาเล่นเกม ROV เบิ่งเพราะว่ามี หมูมีน้องๆป้ายยามาข่อยเล่นบ่เป็นเด้อพวกเจ้าเอ้ยอ้ายตายอ่อนหัดเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้พลังยังไงจังใดอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตายเด้อเล่นบ่เป็นเด้อพวกเจ้าเอ้ยเออกดตัวนี้โอเคกดตัวนี้ก่อนเออเออ คือนานตายแท้เนาะบัดนี้เอาเอ้ย เออเอ้ยตายแล้วตายแล้ว กูเนี่ยจะตายแล้วเอ้ย ตาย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 เล่นยังไงวะเจ้าโอ้ยสองเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไปแล้วเอ้ย เอ้ยเอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว โอ้แต่ เอากูก็บ่ยอมเด้กูหนีก่อนโอ้กูหนีก่อนโอ้หนีพ้นได้แล้วเอ้ยโอ้ยหนีได้แล้วโอ้ยเอ้ยยังอีกมึงจะยิงกูเพื่อ หนีมาตั้งหลักก่อนพวกเจ้าเอ้ยเฮ็ดจังได๋ต่อเนาะบัดนี้เนาะเออไปเอาพลังก่อนเด้อพวกเจ้าเด้อโอ้ยตายตาย โอ้ เล่นครั้งแรกก็จะกระตุกกระตักแบบนี้แหละพวกเจ้าเอ้ยบ่เคยเล่นจักเทื่อ เฮ้ย คนอื่นเขาจะด่ากูไหมเนี่ยกูอ่อนหัดเกินไปต่อได้เติมพลังแล้วไป ไปไปไปเราต้องไปนะคะทุกคนระแวดระวังไว้ บินกระซ่าซะเหลือเกินนะใจเย็นเกิน เราต้องป้องกันป้อมนะพวกเจ้าเออสังเกตเบิ่งมีโจรบ่ โจรมันมาทางใด เออ โจรว่าซ่านศัตรูสิเอ้ยยิงมันยิงมันเออเออเอ้ยมันมาแล้วสูเอากูจะตายกับมันไหมเออเออเอายิงยิงเอามันคือนานตายแน่เนาะบางนี้ อ้าวพลังก็ออกมาไม่ยังกูก็งงพลังนี่กดมันต้องจังใดก็มันคือบ่ได้วะ ที่ตายก่อนละพลังนี่บ่ออกมาจากเทื่อมีแต่กำปั้นนี่ใส่ก็สิชนะเขาอยู่บ่อ้าวเติมพลังเองแล้วกูโอ้ยกูพยายามจะให้ตายนะ เล่นหัวสุดกาเกิน เอา กลับมาที่เดิมเรา ไปพลังก็ออกซาซะเหลือเกิน ใส่แต่ละอันเออไม่เรื่องเลยจ้าโอ้เขาบุกโจมตีแล้วนะจ๊ะสีแดงมึงอย่ามานะ มึงอย่าเพิ่งมา กูกำลังจะไปล่าหัวมึงแล้ว มึงทำดีๆ เอายิงแม่งมันเออเอา อันนี้ตัวเล็กสบายแต่ตัวใหญ่คือ มันไม่สบายนะคะ กูเกือบตายตลอดเลยอะ เอาแทนแทนแทนเอาโอ้ย โอ้ยิงยิงเข้าไป กระนำโอเค โอ้โหพลังฉันมันอยู่ไหนกันหมดแล้วไปยิงตัวเอง <laughs> ไปยิงตัวทางเดียวกันโอ้ไปช่วยเขาก่อนอ้ออ้อ หรือจังไดโอ้ โอ้ไว้ช่วยเขาได้ไหมโอ้เขามีคนแหละมาอยู่ข้างนี้มาป้องกันเอายังไงกูคือลังเลเออเออเอาเข้ามาอย่างนี้ <laughs> มึงเข้ามาอย่างนี้เอาโอ้ศัตรู บินไว้เด้อโอ้ยเออเออเอาศัตรูมันมามัน จัดการยิงแม่งเออเออกูจะชนะมันไหมกูจะยิงมันกูจะฆ่ามันได้ไหมมึงคุณมาลุ้นกันมาลุ้นอ้ายเลือดฉันจะหมดแล้วอ้ายอ้ายอ้าย อ้าย อ้ายกูตายโอ้ย งงกับการเล่นเกมอันนี้ พลังก็บ่ออกตามใจที่เฮาอยากให้มันมา อะไรก่อน สุดท้ายฉันก็ตาย ถ้าพลังมันมานะ แบบใส่ไม่ยั้งนี่มึงไม่เหลือกูแน่มึงไอ้จูน เออไอ้สโต มึงตายกับกูแน่เห็นไหม กว่าจะเกิด โอ้ย ใช้เวลาโคตรดนเลย รอนานเบ้อ เป็นเกมอะไรที่แบบ รอนานมากกว่าจะได้เกิดทั้งที แม่งธรรมดานะเนี่ย พลังก็เหมือนกันกว่าจะได้ใช้แต่ละอันเนี่ย อันที่ อันนี้ อันนี้คือแบบว่านานมากกว่าจะออกเลยอะมึง อะไรก่อน กูก็สเปะสปะ อ้าว อ้าว กูจะตายแล้ว โอ้ย เออ อ้าว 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 กูก็รีบไปรีมา อ้าว ยิง มึงมา ไอตัวกระจอก กูไม่กลัวมึงหรอก เอ้ย ไอตัวใหญ่มันมาแล้ว มึง กูตายแน่เลย เออ เอา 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 กูจะตายเนี่ย เฮ้ย กูต้อง อ้าว อย่า พลังกูก็ เอ้ย พลังก็ออกมา เอ้ย มีแต่กำปั้น เอายังไง เอายังไง กูตายอีกแล้ว โอ้ย เล่นมือใหม่อะเนาะ ตายตลอด โอ้ย พระเจ้าจอร์จ ยอดมาก ไผฮู้วิธีเล่นแบบง่ายๆบ่ พลังคือนานออกแท้พวกเจ้า ข้อยก็งง กว่าจะได้เกิดก็บ่ธรรมดา โอ้ย ใช้เวลาโดนซะเหลือเกิน ยิ่งเกมเข้าไปใหญ่ๆ แฮงบ่ฮู้เหมือนกันเลยอะมึง กูเกิดหรือยัง อ้าว เกิดแล้ว อ้าว ยังไงสิ ไปค่ะ โอ้โห กูตายสองแล้วเด้อ มึงฆ่ากูไปสองตัวแล้ว กูฆ่ามึงหนึ่งตัว โอ้ กูก็เก่งอยู่นะ ฆ่าได้หนึ่งตัว <laughs> สปอยเต็งเวอร์ เอ้ย มึงทำป้อมกูเหรอ มึงจะทำป้อมกูแตกเหรอ ไม่ได้ กูจะจัดการมึงก่อน เออ เอา มึง เอา โอ้ ดีคนมาช่วยนะ ขอบใจมาก เขาชื่ออะไรนะ แต่เราอ่านหนังสือไม่เป็นอะนะ โอ้ โอ้ จะตายแน่ๆ โอ้ โอ้ ป้อม ป้อม เออ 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 เอา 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 ให้ดูรอสถานการณ์ก่อน เออ เข้าไปยังไง โอ้ นี่ โอ้ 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 เอา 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 ไอตัวนี้มันวุ่นวายกับกูซะเหลือเกิน เออ ป้อมแตกเรียบร้อย โอ้โห เก่งมากเพื่อน เดี๋ยวกูไปซ้ำให้ เออ นี่กูฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ กูฆ่าได้สองตัวแล้วมึง แล้วกูก็ช่วยเขาได้ตัวหนึ่งด้วย เอา เอา อันนี้เนาะ มันอย่างเนาะ มันเนาะ โอ้ย เฮ้ย เป็นการเล่นที่โหดเกิน <laughs> โอ้โห อย่าง เอา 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 กูฆ่าได้ไหม กูจะฆ่าเขาได้ไหม กูจะตายก่อนนะคะ กูตายก่อนแน่ๆ มึง อ้าว กูตายแน่ๆ กูตายแน่ๆ ไม่เหลือ เออ ไปสิคะคุณหนู ฉันตายไปแล้วจ้า สามศพแล้ว ชีวิตฉันหายไปสามตัวแล้วค่ะ นี่มันตายได้กี่ตัววะเนี่ย แต่กูคงตายเยอะกว่าเพื่อนละมั้ง เอามาลุ้นกันทุกคน ไป ไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ คือกูยังนอนแอ้งแม้งอยู่เลย ยังไม่เกิดเลย เกิดสักที โอ้ย กว่าจะได้เกิด ไม่ธรรมดานะคะ อ้าว ดูสิ อู้ ทีมกูเก่งมาก แต่ไม่ใช่กูนะ <laughs> กูไม่เก่งเลยค่ะกูเป็นตัวอ่อนเพราะว่ากู เพิ่งจะหัดเล่นเองอุ้ย เราพูดไม่สุภาพไม่ได้ ข่อยเพิ่งจะหัดเล่นเองเนี่ยพวกเจ้าเอ๋ย ถ้าข่อยเฮ็ดให้พวกเจ้าแบบเป็นภาระก็ต้องขอโทษนำเด้อ เอาพลังอันนี้มันอะไรเอ้ยอุ้ยอะไรเอ้ยป้อมจะแตกแล้ว ยิงอีกยิงอีก ฝีมือกูนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ฝีมือข่อยนะเนี่ยโอ้ เอาสู้ๆเดี๋ยวข่อยไปช่วยเอ้าเดี๋ยวข่อยช่วยเจ้าเองยิงใส่หัวแม่งมัน ยิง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 เอายิงเข้าไป อือหืออือหือกูอยู่ไหนละเอ้ยข่อยอยู่ใส่ละบัดเอาโอ้ยมาข่อยจะจัดการป้อม ข่อยถูกป้อมยิงแล้ว โอ้ยข่อยต้องไปเพิ่มพลังก่อนพวกเจ้าเอ้ยตอนนี้นะ ขอชาร์จแบตก่อนเด้อ พลังข่อยสิเบิดแล้ว ข่อยบ่เก่งได้ข่อยต้องเพิ่มพลังให้หลายคน <laughs> ข่อยจึงไปสู้ไปครับตอนนี้ คือแบบพลังเหียงวะ บินกระซ่าซ่าเอ้ยศัตรูตาย4คนโอ้พวกเจ้าเป็นข่อยจะสั่งถ้าข่อยเป็นหัวหน้านะข่อยจะสั่งบุกเลยเบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่งแม่ โอ้โห อันนี้ก็บินช้าจะเหลือเกิน มันไม่มีแบบสปีดเหรอ หรือยังไง ต่อเอ้ยยิงยิงยิงเรารวมตัวกัน เราจะชนะเขาได้แน่นอน ยิงฆ่ามัน อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตายอุ๊ยตายอ้าวเดี๋ยว เฮ้ยหายใจก่อนเฮ้ยกูไปเติมให้ฉันไปเติมพลังก่อนทุกคนเฮ้ย ดูดิได้แน่ๆเลยรอดมาได้ยังไงวงวาน เมื่อกี้คือรุ่มตุ้มน้ำซะเหลือเกิน โอ้ยไปป้อมเขายังนี้น้อยนึงไปเราต้องไปต่อ ไปต่อแล้วนะทุกคนไม่รอแล้วเล่นไม่เป็นเลย ทุกคนอย่าว่าฉันนะ ขอโทษด้วยสมาชิก Mmin ทั้งหลายไม่ใช่ <laughs> อุ้ยเป็นการเล่นเกมที่แบบว่า จริงๆเป็นคนที่แบบบ่เล่นเกมอย่างเลยทุกอย่างเนาะ เป็นคนที่บ่ค่อยเล่นเกมนะมาเล่นน้ำหมูเขา แต่นี่ศัตรูอยู่ข้างหน้าฉัน ฉันจะทำยังไง เอ้า เฮ้ยฉันจะฆ่าไม่ได้แล้วเรียบร้อยตายอู้มันยังไม่ตาย ซ้ำเอาไปโอ้ยตายตายฉันจะตายก่อน ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ตายก่อนเพื่อนเราจะช่วยเพื่อนก่อน เอาสู้สู้สู้เอาเราลุ่ม เห็นไหมอู้มาดูยอดช่วยเพื่อนนี่ที่เยอะอยู่นะร่วมมือเนี่ยโอ้โห ยิงยิงนั่นมึงตายสมน้ำหน้ามึงตายน้ำกูมึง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 อ้าวกูตาย โอ้โห ยิ่งโดนไป การเกิดของข่อยคือแฮงโดนกว่าเก่าบาดนี้ โอ้ย พวกเจ้าเอ้ย 35 วินาทีแม่นบ่ หรือ 35 นาที หรือยังไง ทำไมมันโดนอย่างนี้ โอ้ย เก่งแท้ว่าทีมข่อยนี่นา โอ้โห ตีป้อมได้สำเร็จเด้อพวกเจ้า อู้ ชนะเฉย บ่แม่นข่อยได้เฮ็ดชนะ <laughs> ข่อยเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าวะ เออ ก็ไม่ใช่นะ เราก็ช่วยเพื่อนอยู่นะ เห็นไหม เราก็ฆ่าคนตายอยู่นะ ดูผลงานของเราสิ โอ้ย ยังไงต่อ อุ้ย เลเวล 20 แล้วหรือ นี่กูเล่นไม่เป็นนะเนี่ย <laughs> กูเล่นถูไถไปนะเนี่ย กูได้ 20 แล้ว โอ้โห นี่ข่อยถูไถไปได้เนี่ย โอ้ ได้เลเวล 20 แล้ว ได้เลเวล 20 แล้ว มาเบิ่งดูว่าข่อย เอ้ย ได้สองดาว พวกเจ้าได้สองดาว อู้ MVP เรื่องอะไรนะ อุ้ย ตายห่าแล้ว ใน MVP เรื่องอะไร อ่านไม่ทัน พวกเจ้าเอ้ย นี่มาเบิ่งก่อนว่าข่อยฆ่าได้จักโต ข่อยฆ่าได้สามโต ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ข่อยแน่เด้อ บ๊ายบาย